รับกลับสู่ซีรีส์ Meditation on First Philosophy โดย René Descartes วันนี้เราจะมาสำรวจ Meditation ที่ 3 ที่มีชื่อว่า Concerning God That He Exists ใน Meditation นี้ Descartes จะสร้างขึ้นบนรากฐานที่เขาวางไว้ใน Meditation 1 และ 3 และแนะนำการโต้แย้งของเขาเกี่ยวกับการมีอยู่ของพระเจ้า การทำสมาธินี้เป็นศูนย์กลางของโปรเจกต์ของ Descartes เนื่องจากมันพยายามที่จะเปลี่ยนจากความสงสัยอย่างสุดโต่งไปสู่ความแน่นอนที่ฝังรากอยู่ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง ดังนั้นมาเจาะลึกการใช้เหตุผลของ Descartes และดูว่าเขาเข้าหัวข้อที่ท้าทายนี้อย่างไร ในตอนนี้ Descartes ได้รื้อถอนความเชื่อเกือบทั้งหมดของเขา เพื่อค้นหารากฐานที่เขาสามารถแน่ใจได้ ใน Meditation 2 เขาได้ข้อสรุปที่มีชื่อเสียงของเขา Cogito ergo sum ฉันคิดดังนั้นฉันจึงมีอยู่ เขาสร้างดำรงอยู่ของเขาให้เป็นสิ่งที่คิดได้ ซึ่งเป็นความจริงประการแรกที่เขาไม่สามารถสงสัยได้ แต่เพื่อที่จะก้าวข้ามตัวตนและยืนยันความเป็นจริงของสิ่งภายนอกใดๆ Descartes ต้องการสิ่งที่มีสาระสำคัญมากกว่านั้นเพื่อสร้างรากฐานขึ้นมา ใน Meditation 3 Descartes หันไปหาแนวคิดเรื่องพระเจ้า โดยหวังว่าจะสร้างรากฐานที่ชัดเจนและแยกจากกันสำหรับความรู้ Descartes เริ่มต้นด้วยการจัดหมวดหมู่แนวคิดที่เขาพบในใจโดยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลัก ได้แก่แนวคิดที่มาจากสิ่งภายนอก แนวคิดที่เขาคิดค้นขึ้น และแนวคิดที่มีมาแต่กำเนิดเขาอธิบายแนวคิดเหล่านี้ว่าเป็นแนวคิดซึ่งเป็นวัตถุตื่นของความคิดของเขา Descartes เขียนว่าแนวคิดบางอย่างดูเหมือนจะมีมาแต่กำเนิด แนวคิดอื่นๆดูเหมือนจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ และแนวคิดอื่นๆที่ฉันเป็นคนคิดค้นขึ้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง เขาตระหนักว่าแนวคิดบางอย่างเกิดจากประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสแนวคิดบางอย่างเกิดจากจินตนาการของเขา และแนวคิดบางอย่างจากภายในตัวเขาเองโดยไม่ได้รับข้อมูลจากภายนอก อย่างไรก็ตาม Descartes สงสัยว่าแนวคิดเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ โดยเฉพาะแนวคิดที่ซับซ้อนหรือสมบูรณ์แบบมากขึ้น เช่นแนวคิดเรื่องพระเจ้า สิ่งนี้ทำให้เขาต้องพิจารณาว่าจำเป็นต้องมีสาเหตุประเภทใดจึงจะสร้างแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดและสมบูรณ์แบบอย่างพระเจ้าได้ตอนนี้เราจะมาถึงหลักการนี้ระบุว่าเหตุผลของแนวคิดตนมีความเป็นจริงอย่างน้อยเท่ากับแนวคิดนั้นเองกล่าวอย่างง่าย Descartes โต้แย้งว่าบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถมาจากความว่างเปล่าได้ และสาเหตุที่เล็กน้อยกว่าไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ โดยใช้หลักการนี้ Descartes พิจารณาแนวคิดของเขาเกี่ยวกับพระเจ้าสิ่งที่ไม่มีขอบเขตนิรันดร์ทรงรอบรู้และทรงอำนาจทั้งหมด เขาให้เหตุผลว่าแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งที่สมบูรณ์แบบนี้ไม่สามารถมีต้นกำเนิดมาจากเขา เนื่องจากเขาเป็นผู้ที่มีอยู่จำกัดและไม่สมบูรณ์แบบ Descartes เขียนว่าต้องมีความเป็นจริงอย่างน้อยในสาเหตุที่มีผลและเกิดขึ้นทั้งหมดเท่ากับในผลลัพธ์ของมัน ดังนั้นหากเขามีแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งที่สมบูรณ์แบบอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สาเหตุของแนวคิดนี้จะต้องสมบูรณ์แบบเท่ากัน และ Descartes สรุปว่ามีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถเกิดขึ้นได้ เขาเขียนว่าดังนั้นความจริงที่ว่าจะมีอยู่และมีความคิดถึงสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดอยู่ในตัว นั่นก็คือพระเจ้าก็เป็นหลักฐานอันชัดเจนยิ่งว่าพระเจ้ามีอยู่จริง ในตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าทำไม Descartes จึงทุ่มเทอย่างมากในการพิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้า คำตอบอยู่ในโครงการปรัชญาที่ยิ่งใหญ่กว่าของเขา Descartes กำลังแสวงหารากฐานสำคัญความรู้ที่เหนือข้อสงสัย หากพระเจ้ามีอยู่จริงในฐานะผู้สมบูรณ์แบบ Descartes ก็จะแน่ใจได้มากขึ้นเกี่ยวกับความรับรู้ของเขาและโลกภายนอก นี่คือเหตุผล หากพระเจ้าสมบูรณ์แบบพระเจ้าก็จะไม่หลอกลวงแต่การหลอกลวง Descartes โต้แย้งว่าเป็นสัญญาของความไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ดีทุกคนจะไม่ทำ ดังนั้นหากพระเจ้ามีอยู่จริง Descartes จึงสามารถไว้วางใจได้ว่าการรับรู้ที่ชัดเจนและแยกจากกันของเขาไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นความเข้าใจที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับความเป็นจริง ตามคำพูดของ Descartes เอง เนื่องจากนั้นไม่สามารถเป็นสาเหตุของความคิดของฉันเกี่ยวกับพระเจ้าได้ จึงจำเป็นที่พระเจ้าจะต้องมีอยู่ สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถไว้วางใจในการใช้เหตุผลและประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสของตัวเองว่าเป็นสิ่งที่มีพื้นฐานมาจากความสมบูรณ์แบบของพระเจ้า แทนที่จะอยู่ในความสงสัยที่เขาแสดงออกก่อนหน้านี้ ใน Meditation 3 Descartes ยังได้แนะนำแนวคิดเรื่องแสงแห่งธรรมชาติ ซึ่งเป็นความสามารถตามสัญชาตญาณที่ช่วยให้เรารับรู้ความจริงที่ชัดเจนและชัดเจน สำหรับ Descartes ความจริงเหล่านี้ปรากฏให้เราเห็นว่าด้วยความชัดเจนที่ไม่ปล่อยให้มีข้อสงสัยใด เขามองว่าแนวคิดเรื่องพระเจ้าเป็นสิ่งที่ได้รับการส่องสว่างโดยแสงแห่งธรรมชาตินี้ แนวคิดเรื่องความชัดเจนที่จะกลายมาเป็นสิ่งสำคัญยิ่งเมื่อ Descartes ยังคงสร้างปรัชญาของเขาต่อไปเนื่องจากตอนนี้เขาเชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงและไม่ใช่ผู้หลอกลวง เขาจึงสามารถไว้วางใจว่าความจริงที่เปิดเผยโดยแสงแห่งธรรมชาตินี้มีความน่าเชื่อถือจริงๆ ในคำพูดของเขาเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะหลอกลวงฉันได้ เพราะกลอุบายของการหลอกลวงนั้นไม่เข้ากันกับแนวคิดเรื่องพระเจ้า แล้ว Meditation 3 เข้ากันได้อย่างไรกับภาพรวมของปรัชญาของ Descartes ด้วยหลักฐานการมีอยู่ของพระเจ้า Descartes จึงก้าวไปข้างหน้าอย่างมาก ตอนนี้เขาเชื่อว่าเขามีพื้นฐานสำหรับความรู้ที่อยู่เหนือการมีอยู่ของเขาเอง ความสมบูรณ์แบบของพระเจ้ารับประกันความน่าเชื่อถือของแนวคิดที่ชัดเจนจึงหมายความว่าตอนนี้ Descartes สามารถเริ่มสร้างความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับโลกใหม่ด้วยการมั่นใจได้แล้ว การให้เหตุผลของ Descartes ในที่นี้ยังเน้นย้ำถึงประเด็นสำคัญของความคิดของเขาด้วย นั่นคือความปรารถนาที่จะมีความแน่นอนอย่างแท้จริง โดยการสร้างการดำรงอยู่ของพระเจ้าเป็นรากฐานของความรู้ทั้งหมด เขาตั้งเป้าที่จะวางรากฐานปรัชญาบนพื้นฐานที่ไม่สงสัย สำหรับ Descartes การเชื่อบางสิ่งบางอย่างเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เขาต้องการที่จะรู้ด้วยความแน่นอน ใน Meditation 3 Descartes ได้วางข้อโต้แย้งที่เข้มงวดสำหรับการดำรงอยู่ของพระเจ้าในฐานะสิ่งที่สมบูรณ์แบบและไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งวางรากฐานอยู่ในธรรมชาติอันจำกัดของพระเจ้าเอง โดยการยืนยันการดำรงอยู่ของพระเจ้า Descartes เขียนว่าเขาได้วางรากฐานสำหรับความรู้ที่เชื่อถือได้ เนื่องจากพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบจะไม่หลอกลวงพระองค์ การไตร่ตรองนี้เป็นหนึ่งในส่วนที่กล้าหาญที่สุดของโครงการของ Descartes ผ่านการใช้เหตุผลของเขา เขาก้าวข้ามจากความสงสัยอย่างสุดโต่งไปสู่จุดแห่งความแน่นอนมามั่นใจว่าเขาสามารถวางไว้ใจการรับรู้และความเชื่อของตนเองได้ Descartes ไม่เพียงแต่เสนอเหตุผลเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังวางกรอบสำหรับสิ่งที่เขาเห็นว่าเป็นความรู้ที่เชื่อถือได้อีกด้วย ในการไตร่ตรองครั้งต่อไป Descartesจะสร้างกรอบนี้ขึ้นโดยกล่าวถึงธรรมชาติของความเป็นจริงทางกายภาพและการรับรู้ของมนุษย์ แต่สำหรับตอนนี้เขายืนอยู่เสาหลักแห่งความแน่นอนประการแรกของเขา การดำรงอยู่ของพระเจ้าผู้ทรงเมตตาและสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่เข้าร่วม พบกันใหม่เร็วๆนี้นะครับ